เอาละครับวันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Friday Night Funkin' กับ mod ครอบครัวอีกแล้วนะฮะ ครอบครัวของ Boyfriend นะครับเราเคยเจอคุณแม่ไปแล้ว เคยเจอพี่สาวไปแล้ว แล้วก็เจอ Boyfriend ที่เป็นร่างผู้หญิงไปแล้วนะฮะวันนี้มาเจอกับพี่ชายนะครับดูค่อนข้างโอเคเลยนะเพราะว่าดูเหมือน ใกล้เคียงกันมากทั้งสีผม รูปร่างหน้าตาอะไรอย่างนี้นะฮะดูค่อนข้างเหมือนกันมากพี่ชายของ Boyfriend นะเสื้อยังเหมือนเลยเนี่ย ปิ๊บ อ้าวดูซิใครมาเนี่ยเจ้าน้องชายตัวน้อยคีดเหรอเป็นไงบ้างเนี่ย นี่นายยังคบอยู่กับสาวผมแดงที่ฉันเคยได้ยินอยู่หรือเปล่าเนี่ย หรือว่า นายไปคบคนอื่นแล้วและต้องการคำปรึกษาจากฉันเนี่ย ไม่ครับยังคบกันอยู่เอ้ยไม่เอาน่าฉันรู้จักนายนะเวลาที่นายตกหลุมรักใครเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากเลยนะที่จะถอนใจน่ะแล้วนี่อะไรกันเนี่ยมาเจอฉันคิดถึงเหรอครับแข่งแรปกันอีกแล้วเหรอ ครั้งล่าสุดที่เจอกันเนี่ยฉันเกือบตายเลยนะหัวใจฉันเนี่ยยังเต้นไม่เป็นจังหวะจากวันนั้นอยู่เลย เฮ้ยไม่ต้องทำหน้าอย่างนั้นหรอกฉันโอเคนะหัวใจเต้นผิดจังหวะแค่นี้เนี่ยทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันว่าจะไปหาคุณพ่อของแฟนนายน่ะไปขอบคุณเขาที่เขาช่วยฉันวันนั้นเอาละไหนลองดูซิว่านายเก่งขึ้นแค่ไหนเนี่ยหรือว่าจะยอมแพ้ซะตอนนี้เลย
3, 2, 1, go!
พี่ชายป่วยนะฮะเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ จากการร้องเพลงแข่งกับน้องวันนั้นกับน้องหรือเปล่าไม่แน่ใจ มีความคล้ายคลึงกันมาก แต่ความสูง เสียงก็เกือบคล้ายนะ มีแควกแควกด้วยเป็นเป็ดใช่ไหม แควกแควกแควก มีเสียงกีตาร์ด้วย Girlfriend ไม่มานะฮะมาคนเดียวแสดงว่าทะเลาะกันหรือเปล่า พี่ชายถามถึง เหมือนจะมีปัญหากันหรือเปล่า
Nice bars there, bro.
เฮ้ย มีพูดด้วยพูดว่าอะไรเมื่อกี้ ฟังไม่ทัน เสียงทุ้มกว่า Boyfriend นะฮะ สรุป Boyfriend ชื่อคีธเหรอ อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ เพราะว่าตอนที่ดูในวิกิเนี่ยคือเขาก็ไม่ได้บอกชื่อนะ เรียกว่า Boyfriend เลย
Hey, that's it.
เอ๊ แค่นี้เหรอ นี่ยอมให้นะเนี่ยอ่อนข้อให้นะเนี่ย เห็นบาร์ข้างล่างไหมพี่ชาย ยังไง ใครกันแน่ที่แพ้ ยังอีก ยังไม่จบ คิ้วไม่เหมือนกันอะ คิ้วของพี่ชายหางตก เฮ้ยเจ๋งดีนี่นายยังมีฝีมืออยู่เลยนะ นายทำให้ฉันร้องเพลงลิ้นพันกันหมดแล้วเนี่ยเมื่อกี้ แน่นอนดูเหมือนว่าแฟนนายเนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้นายในการพัฒนาฝีมือใช่ไหมเนี่ย ฉันเริ่มสงสัยแล้วนะทำไมนายอยากมาเจอฉันเนี่ย เอาล่ะไม่เล่นเกมกันแล้วนะโชว์ฝีมือมาสิว่ามีแค่ไหนกันเนี่ยไม่ออมมือให้แล้วนะเจ้าน้องชาย เอาเปลี่ยนด้านอ๋อเล่นเป็นพี่ชายเหรอ จริงด้วย โอ้โห แข่งกับ Boyfriend ชนะแน่คราวนี้
Not bad.
เฮ้ยไม่แย่นี่ เสียงคล้ายๆคุณพ่อเลยนะคุณพ่อ Girlfriend อะ เสียง Boyfriend มี reverb หน่อยๆนะฮะ เสียงใสๆก้องๆ แล้วใครแบกลำโพงมาในเมื่อ Girlfriend ไม่อยู่ ร้องเหมือนกันเดะเลยนะฮะ เพลงยาวมากเลย2เพลง เออ เป็นไง ทีนี้พี่ชายก็ชนะแล้ว
Aw, sweet, dude.
เฮ้ยเจ๋งนี่ เอาละเอาละฉันก็ไม่อยากจะพูดเลยนะ นายน่าจะเก่งเท่าฉันแล้วล่ะตอนนี้ จริงเหรอครับ แต่อย่างน้อยฉันก็ไม่ต้องมานั่งพะวงเรื่องการคบกับผู้หญิงน่ะ ฉันมีค่ำคืนที่สวยงาม มีดวงดาว แล้วก็น้องชายตัวน้อยของฉันที่ทำให้ฉันผ่านไปได้น่ะ อะไรห่วงฉันทำไมเนี่ย หัวใจฉันยังรับไหวอยู่นะฉันอุตส่าห์ได้กลับมาร้องเพลงแรปกับนายเลยนะ เอาเลยลุยกัน เริ่มออกอาการแล้วใช่ไหม คราวนี้ Boyfriend ฮะ สลับกันใช่ไหมเนี่ย มี4เพลง นี่เพลงที่3เพลง soft ๆหมดเลยนะ มันเข้ากันดีนะฮะ ดนตรีแบบ soft ๆแล้วก็ ความอบอุ่นของพี่ชายน้องชายอะไรอย่างนี้ ลูกศรเริ่มไม่ soft แล้ว แต่ได้อยู่โอ้ยแรปแรปแรป แรปกลับแรปกลับ ร้องเหมือนกันหมดเลยอ่ะ โอ้โห อะไรเมื่อกี้ อือฮึ จบ เพลงต่อไปพี่ชายแน่นอน เพลงที่4เอา ออกอาการซะแล้ว อะไรเนี่ยตอนเนี้ยนะ เริ่มอาการกำเริบครับปวดหัวใจ ไม่นะ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกเจ้าน้องชาย เดี๋ยวมันก็น่าจะหยุดไปเองแหละ ฉันยังมีพลังเหลืออยู่เยอะนะไม่ต้องห่วงร้องอีกสักเพลงแล้วกันนะโอเคไหมยังจะร้องอีกเหรอ จริงเหรอเอาน่าฉันสัญญาถ้าเกิดฉันร้องไม่ไหวแล้วเดี๋ยวฉันหยุดเองครับ อ้าวเราร้องโอ้โห หน้าถอดสีแล้วครับ ทั้งคู่เลย ยังจะร้องอีก ไปโรงพยาบาลก่อนดีไหม เพลงนี้ก็เพลงซอฟต์ๆนะฮะ ยังครับยังไม่ร้อง ยังดูอาการอยู่ ไหวหรือเปล่า ยังครับยัง มาแล้ว โหเริ่มหนืดๆอืดๆเหนื่อยๆร้องไม่ไหวแล้วใช่ไหมเนี่ย หยุดเถอะ ไปพักก่อนไหม ไปนอนก่อน ไปโรงพยาบาลเลยได้ยิ่งดี อย่ามาล้มตรงนี้นะ รถพยาบาลขึ้นมาไม่ได้นะข้างบน เสียงแบบแหบไปแล้วฮะ แทบไม่ไหวแล้วอะ อ้าว
Nice job, man. I'm tapping out.
อ้าว ร้องไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับขอถอนตัวเลยนายชนะ
You win.
บอกแล้วให้หยุดก่อนไม่เชื่อ อีกสักเพลงไหม อีกสักเพลงไหมอีกสักเพลงไหม ฉันเกลียดมากเลยหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบนี้เนี่ย ฉันต้องนั่งพักแล้ว เฮ้ยเจ้าน้องชายมานั่งข้างๆหน่อยเร็ว ถ้าเกิดอะไรขึ้นนายรู้ใช่ไหม นายสามารถโทรหาคุณพ่อของแฟนนายได้นะเขาสามารถช่วยได้เวลาเกิดเรื่องแย่ๆน่ะ5 นาทีผ่านไปเอาละฉันคิดว่าโอเคแล้วล่ะ ไม่เป็นไรแน่นะรู้สึกดีขึ้นมาแล้วตอนนี้ขอโทษที่ทำให้กลัวนะเมื่อกี้คืนนั้นมันน่ากลัวมากเลยนายก็เห็นนะว่ามันแย่แค่ไหน รู้อะไรไหม ฉันไม่คิดว่านายจะมาหา คือฉันคิดไปว่านายเนี่ยน่าจะวุ่นๆน่ะออกทัวร์กับแฟนนายไง ขอบคุณที่สละเวลามาหาฉันนะเจ้าน้องชาย เหมือนวันเก่าๆนะ ครับ เอาน่าฉันจะดูแลตัวเองฉันสัญญา มานี่สิเจ้าน้องชาย ฉันรักนายนะเจ้าคิดถึงแม้ว่าฉันไม่ค่อยได้พูดบ่อยนะนายรู้ไหมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามฉันจะอยู่ข้างนายเจ้าน้องรักก็เราเป็นครอบครัวเดียวกันนี่ ไว้เจอกันนะเจ้าน้องชายอ๋อแล้วก็ เราอาจจะกลับมาแข่งกันอีกรอบนึงก็ได้นะ เดี๋ยวพิสูจน์ให้เห็นว่าใครร้องเก่งกว่ากันกันแน่ ฝันดีเจ้าน้องชาย โอ้โห เป็นมอดที่แบบอบอุ่นหัวใจนะฮะ พี่ชายน้องชายที่เจอกันนะครับมีเรื่องมีราวถือว่าโอเคเลยนะมอดนี้ โอเคฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ